สนับสนุนโดย นิสสันมาร์ชใหม่ ชีวิตคุณง่ายขึ้นได้อีก
ด้วย
นี่สวยโอ๊ย ตายคุณหันกำลังเพลิดเพลินอยู่กับวัดอรุณหันมาตกใจค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Daily Art Show ค่ะ
ดาราเดลี่อาร์ตโชว์ครับ
ตอนนี้นี่นะ เรามาอยู่ที่วัดอรุณ
ใช่ ตรงข้ามวัดอรุณ
ค่ะมาอยู่ที่ใช่ค่ะมาอยู่ที่ร้าน East Side Story นะคะท่าเรือแดงค่ะ
ครับผม
แต่อุ๊ยวันนี้ฉันนี่มาถ่ายไฮชิคอะคุณแล้วทำไมเรามาที่นี่อะ
เอ้า ก็เรานัดศิลปินไว้ที่นี่
อืม
ศิลปินรุ่นใหญ่
ใหญ่มาก
ใช่ครับ ได้รับเกียรติมาก ๆ จากศิลปินรุ่นใหญ่ที่ไปเติบโตแล้วก็สร้างงานมีชื่อเสียงอยู่ที่อัมสเตอร์ดัม
ค่ะจะต่างอยู่ต่างประเทศนะคะ
ครับผม คือท่านอาจารย์ชวลิตเสริมปรุงสุขครับ
ค่ะอ๋ออาจารย์ชวลิตนี่เขาบอกว่าเป็นศิลปินไทยหนึ่งเดียวที่ได้ไปอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมถูกไหม
ใช่ใช่ support โดยรัฐบาลของที่นั่น
ใช่ค่ะ
ครับผมให้ทำงานศิลปะ
โอ้โหแต่เรื่องราวจะน่าสนใจแค่ไหนนะคะต้องติดตามไปภายในรายการนะคะ
ครับผม โอ้โห
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
อาจารย์สวัสดีครับ <laughs> ฟุ๊บ
สวัสดีค่ะอ่ะ ขออนุญาตนั่งหน่อยค่ะ
<laughs>
โอ้โหค่ะอ่ะเรามานั่งเรียบร้อยแล้วอ่ะคุณแนะนำอาจารย์ให้อย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่ง
ครับผม เอ้าวันนี้เราได้รับเกียรติมาคุยกับอาจารย์ชวลิตเสริมปรุงสุข
นะนะคะต้องบอกอาจารย์เลยนะว่าวันนี้รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะอาจารย์
ครับผม
ครับขอบคุณ
ที่ได้
ใช่
ครับ
มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์อาจารย์
อาจารย์สละเวลาให้เรานะ เพราะพรุ่งนี้อาจารย์เขาก็จะกลับอัมสเตอร์ดัมแล้ว
อืม
โอกาสดีมาก
ไม่ทำไมแม่อาจารย์รู้ไหมคะเวลาที่คุยกับใครนะเขาบอกวิได้คิวอาจารย์ชวลิตได้ยังไงอ้า
ๆอืมเขาแปลกใจใช่ไหม
เออเปิดการใจต้องผ่านผู้จัดการส่วนตัวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ่า
ไม่มีมีผู้จัดการส่วนตัว
ค่ะก่อนอื่นเลยค่ะอาจารย์คะรบกวนถามอาจารย์นิดนึงนะคะไม่ทราบว่าอาจารย์เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
เอ่อผมไปเกิดเกิดขอนแก่นเพราะว่า
ค่ะ
แต่ความจริงแล้วพ่อแม่เนี่ยเป็นคนกรุงเทพ
ค่ะ
ครับ
พ่อผมเป็นชาวสวนอยู่ฝั่งธน
ค่ะ
แล้วก็แม่ผมก็อยู่แถวสะพานสว่าง
อืม
อืม
ตรงพระรามสี่นะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็แต่เผอิญคุณพ่อถูกส่งไปรับราชการ
ค่ะ
จะไปหาที่จะสร้างโรงพยาบาลโรค
ค่ะ
ครับ
เรื้อน
ค่ะ
อืม
แต่ที่ภาคอีสานที่จังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
ครับ
แล้วลูกทุกคนก็ส่วนมากก็ไปเกิดที่นั่น
อ
ย้ายไปแล้วก็
ืม
แต่อยู่ก็พอเกิดแล้วก็ส่งกลับมาเรียนกรุงเทพหมดก็เหมือนคนกรุงเทพฮะ
อืม เอ๊ะ อย่างนี้เท่ากับคุณพ่อคุณแม่เป็น
ส่งมาเรียนวชิราวุธ
เอ่อ เป็นหมอเป็นคุณหมอ
เป็นหมอฮะ
โอ
อ๋
ฮะฮะ
้
อ ครับ
ค่ะ
เป็นหมอสมัยใหม่จบจบศิริราชหมอสมัยใหม่
ค่ะ อืม
อ๋อครับผม
จบศิริราชคุณแม่ก็เป็นพยาบาล
งั้น งั้นช่วงชีวิตวัยเด็กอาจารย์ก็ศึกษาอยู่ในกรุงเทพ
ฮะอยู่โรงเรียนวชิราวุธมาตั้งแต่เด็ก
อื
โอ้โฮ
วชิราวุธ
มเดี๋ยววชิรวุฒิเธ
อยู่
<laughs> ใช่
อ
อยู่ประจำมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ยังจำความไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนั้นนี่ครอบครัวมีการคาดหวังไหมคะว่าอาจารย์จะต้องจบมาเป็นหมอเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ฮะ ก็ก็คงไม่มีอะไรคาดหวังมากเพราะว่าเพราะว่าแต่พ่อผมเนี่ยเป็นประชาธิปไตยมาก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือแล้วแต่ลูกอยากเรียนอะไรก็เรียนได้
อือฮึ
เพราะเพราะว่าเขาคงจะเข้าใจอะ
อืม ครับ
ว่าถ้าเผื่อถ้าเผื่อไม่เหมาะกับนิสัยเนี่ย
ค่ะ
ก็คงจะเรียนไม่ได้
ค่ะ
ครับ
แต่นี้ก็เราก็เขียนรูปมาชอบวาดรูปมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
ค่ะ
เขาก็เลยคงคงก็คิดว่ายังไงเราก็ไปทางอื่นไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ก็
อืม
ก็ไม่มีการสนับสนุนแล้วเราก็เรียนไม่เก่งด้วยเพราะ
อืม
อืม
นั้นโอกาสที่จะไปสอบเป็นหมอเข้าหมอคงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
คือมันถูกบังคับในตัว
ค่ะ
ว่าเราไม่มีทางเลือก
ค่ะ
นะ
อ๋อ
ว่าเราเขียนรูปอย่างเดียวเขียน
อ๋อจริงๆตอนเด็กๆอาจารย์ชอบเขียนรูปอย่างเดียวเลย
ฮะชอบเขียนรูปอย่างเดียว
อ๋อ
แล้วพี่แล้วพวกพี่ๆ
เรียนอะไรก็ไม่ค่อยเรียน
แล้วพวกพี่ๆน้องๆเขาว่าไงบ้างคะอันนั้น
พี่พี่น้องๆเขาก็ไม่ได้สนใจ
อือ
ครับ
เขาก็เรียนของเขาไปเขาก็เรียนบัญชีเรียนอย่างอื่นหมดแต่หมด
หือ ค่ะ
ครับ
ทุกคน
ค่ะ
เราก็เราก็ทำศิลปะอยู่คนเดียว
อื
ไม่
ม
อ๋อ
ไม่มีอะไรพิเศษนะ
ครับ
ค่ะ
เทียบเทียบกับพี่น้องๆ
ค่ะ
ครับ แล้ว แล้วพลิกผันยังไงที่อาจารย์มาเข้าศิลปากรครับ หรือว่าหมายมั่นตั้งแต่อยู่วชิราวุธ
คือคือตั้งแต่วชิราวุธเนี่ยนะผมก็จะเขียนแต่รูปอย่างเดียว
ครับ ครับ
นะชอบแต่วาดเขียนน่ะ
อืม อืม
คือคือสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่เรียกวิชาศิลปะเขา
ครับ
ค่ะ
อืม
จะเรียกวิชาวาดเขียน
วาดเขียนค่ะ
ก็ก็เหมือนเป็นช่างอ่ะเป็น
อ๋อเออๆ
ค่ะ
ช่างเงี้ยนะคือศิลปะเนี่ยมันเป็นของที่ว่าคนยังไม่เข้าใจเพราะ
ครับ
ค่ะ
ศิลปะมันอ่ามันอีกระดับหนึ่งกว่า
ครับ
จากกว่าวาดเขียน
ครับ
ค่ะ
คือวาดเขียนเนี่ยเหมือนช่างสิบหมู่แบบนี้
ค่ะ
อืมๆ
คราวนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าแต่ว่าศิลปะมันคืออะไรแต่เราชอบเขียนรูปเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
ทีนี้แต่บังเอิญมีอาจารย์ไพฑูรย์เมืองสมบูรณ์
ค่ะ
อ๋อ
แกเป็นแกไปสอนปั้นดินที่วชิราวุธนะ
ค่ะค่ะ
ครับ
มันก็มีวิชาให้ผมเลือกสองอย่าง
ครับ
อือฮึ
คือเด็กเด็กเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะเรียนดนตรีหรือว่าจะเรียนปั้นดินอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
คราวนี้ ผมก็ชอบทั้งทั้งดนตรีทั้งปั้นดินเนี่ย
ครับ
แต่ไปมาแล้วเราก็คิดว่าการเรียนปั้นดินดีกว่าเพราะมันเหมาะกับเรามากมากกว่า
ค่ะ
ก็เลยไปเรียนปั้นดินกับอาจารย์ไพฑูรย์
อืม ครับ
อืม
ก็ปั้นอะไรเล่นท่านก็สอน สอนให้ปั้นดินนะฮะสอนสอนเขียนรูปอ่ะเราก็เรียนเรียนไปจนจนอาจารย์ไพฑูรย์เห็นว่าเราเนี่ยทำอย่างอื่นไม่เป็นหรอก
ครับ
ค่ะ
นอกจากศิลปะ
ครับ
แล้วแล้วอาจารย์ไพฑูรย์เนี่ยเป็นศิษย์อาจารย์ศิลป์นะฮะก็เลยบอกว่าพอจบแล้วเนี่ยให้ไปต่อศิลปากร
ค่ะ
อ
ค่ะ
นะฮะเพราะว่ามีเพราะแต่เพราะมีจะมีอยู่แห่งเดียวที่จะ
า
ที่จะเรียนศิลปะไปถึงระดับสูงได้
อื
ครับ
ม
จากนั้นพอจบก็เลยไป ไปฝึกมือกับอาจารย์ไพฑูรย์ที่
ค่ะ
ที่กรมศิลปากรนะแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เริ่มเข้าเรียน
ที่ศิลปากร
ศิลปะศึกษา
ค่ะแล้วเป็นยัง
ครับ
ศิลปากร
ไงบ้างคะ พอได้เข้าไปเป็นหนุ่มศิลปากรนะคะ เออ
แต่คือสมัยก่อนเนี่ยนะมันซีเรียสมากนะ
ค่ะ
แล้วเราเนี่ยเป็นคนที่มาถูกทางแล้วเ
ครับ
อืม
พราะเราทำอย่างอื่นไม่เป็น
ค่ะ
เราก็เราก็ทุ่มเท
ครับ
ค่ะ
ทุ่มเทแต่ในการเรียนมากนะเขียนเรียกว่าเขียนรูปทั้งวันทั้งคืน
ค่ะ
แล้วเราก็ไปเจออาจารย์ดีๆหลายคน
อ๋อ
ครับ
เช่นอาจารย์อาจารย์ประยูรอมรนาค
ค่ะ
ครับ
ปากน้ำเนี่ย
ค่ะค่ะ
ครับ
แกก็เป็นครูใหญ่พอดีแ
ค่ะ
อ๋อ
กก็สอนให้เราให้เราเข้าใจศิลปะ
ค่ะ
ครับ
คือก่อนนั้นเรายังไม่เข้าใจศิลปะเราเราเข้าใจแต่วิชาวาดเขียน
อืม
ค่ะ
อ๋อ ครับ
แต่อาจารย์อาจารย์ อาจารย์ประยูรเนี่ยสอนให้เราคิดสอนให้เราสร้างสรรค์
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
นะสร้างสรรค์เนี่ย
อ้อ ๆ ๆ
คือให้ให้ให้เราเข้าใจว่าศิลปะเนี่ยแต่มันจะต้องหลุดพ้นฝีมือไปให้ได้
อื
ครับ
ถ้ายังติดอยู่กับไอ้เขียนเก่ง
ม
อื
อา
วาดรูปเก่งเนี่ยคุณก็ทำศิลปะไม่ได้หรอก
อๆ ๆ ๆ ๆ
ค่ะ
อืม
เพราะศิลปะมันเลยไปแต่เลยตรงนั้นแล้ว
เลยจุดนั้นไป
ค่ะ
แล้วจะต้องมีพรสวรรค์ด้วยเ
ครับ
ค่ะ
พราะฉะนั้นเราก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเราเนี่ยมีพรสวรรค์ไหม
อือฮึ
ครับ
แต่การจะมีพรสวรรค์เนี่ยมันก็อยู่ที่การทำงานหนัก
ครับ
อืม
คือคือไม่ใช่ว่าพรสวรรค์มันจะเกิดแล้วเราเขียนรูปเล็กน้อยไม่ได้คือทุกคนต้องทำงานหนักทั้งนั้นแต่พรสวรรค์มันถึงจะจะเห็นได้
ครับ ครับ
อือฮึ
อ่าอย่างมาติสเองก็เคยพูดเราต้องทำงานหนักแต่คือไม่ใช่มีพรสวรรค์อย่างเดียวแต่มันไม่พอ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้เราก็ เราก็คิดแล้วว่าเรามาถูกทาง
ครับ
พอมาเรียนกับ แต่กับอาจารย์ศิลป์ต่อเราก็ยิ่งได้ความรู้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้ความมั่นใจมากขึ้นว่า
ค่ะ
ครับ
ว่าชีวิตเนี้ย เราเราเสียสละให้ศิลปะแล้ว
ครับ
คำพูดอะไรของอาจารย์ศิลป์ที่ทำให้อาจารย์รู้สึกว่าไม่ได้แล้ว ฉันจะทุ่มเทจิตใจให้กับการทำงานศิลปะ
งานก็คงจะไม่ใช่กับแต่คำพูดอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ครับ
มันมีหลายอย่างแต่หลายอย่างประกอบกัน ดูอย่างอย่างชีวิตของของอาจารย์ศิลป์ด้วย
ครับ
ที่ว่าแต่ทำไมท่านถึงได้ทุ่มเทให้กับงานศิลปะแต่ศิลปะมันจะต้องมีค่ามากพอที่ท่านจะจะใช้ชีวิตทั้งหมดกับงานศิลปะนะ
ครับ
แล้วท่านก็จะสอนให้เราเห็นค่าของของศิลปะเนี่ยเป็นขั้นตอนขั้นตอนขึ้นมา
ครับ
ตั้งแต่ทาง ทั้งทางศิลปะทางตะวันออกแล้วก็เทียบกับศิลปะทางตะวันตก
ครับ
ทำให้เราเกิดความเชื่อมั่น
อืม
เชื่อมั่นว่าชาตินี้ ถ้าถ้าทำศิลปะแล้วมันคุ้ม
นี่
คุ้มกับการที่จะเกิดเป็นมนุษย์
นี
อันเนี้ย่ อันเนี้ย
ใช่
เป็น เป็นสิ่งสำคัญมาก
อืม
อ่า
เป็นไงบ้างคุณฟัง
เป็นหลักชีวิตเลย
อ่าอ่าอ่า
แล้วรู้สึกว่าแบบ แต่ในช่วงหน้า
ครับ
เรายังไม่จบแค่นี้อาจารย์ยังไป adventure
นี่ ฟังแล้วขนลุกเลยนะ
อาอาจารย์ยังลุยต่อไปนะไปยังต่างประเทศไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่น
<laughs> ครับ ครับ
อืม
ไปต้องไปผจญหลายๆอย่าง
ใช่
ใช่
ลุยที่นู่นนะคะแต่เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ครับ
ขอขอบคุณ นิสสันมาร์ชใหม่ ชีวิตคุณง่ายขึ้นได้อีก